ครูแคท อดีตครูประจำชั้นโรงเรียนวัดแสลง ข้าราชการเกษียณที่หันมาขายโรตี ด้วยความคล่องแคล่วในการนวดและแผ่แผ่นแป้งลงบนโต๊ะก่อนทอด ซึ่งจำหน่ายอยู่บริเวณริมถนนหน้าบ้านที่ชุมชนตำบลแสลงค่ะ
ขายมา20 กว่าปีอ่ะ
20 กว่าปี
อายุโรบินสันขายอยู่ริมทางค่ะแล้วพอถนนเขาทำก็เลยย้ายขึ้นมาทำร้านที่นี่ใหม่
อ๋อความเป็นโรตีครูแคทคือมีความพิเศษตรงไหนคะ
พิเศษเหรอ สะอาดอร่อย แล้วก็ แช่เย็นแล้วกรอบอร่อยมาก
อืมสูตรนี้เป็นสูตรที่คุณครูนำมาจากไหนคะ
สูตรคือสูตรเดิมเนี่ยคือของแม่
ค่ะ
แต่เราก็มาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่ตัวขนาดเนี้ย
อืม อ๋อ อืม
จากการที่แม่ครูแคทเคยทำโรตีขายมานาน ครูแคทเลยได้นำสูตรโรตีมาปรับปรุงคุณภาพ วันหนึ่งทำแป้งจำหน่ายกว่า 400-500 ชิ้น ด้วยการเลือกแป้ง ใส่ไข่เฉพาะไข่แดง นวดผสมจนนุ่ม และใส่นมเนย รวมถึงที่สำคัญ น้ำมันสำหรับทอดที่ครูแคทใช้ คือน้ำมันรำข้าว ที่ไม่มีไขมันทราน ซึ่งลองใช้น้ำมันมาหลายอย่าง แต่เมื่อใช้น้ำมันรำข้าวแล้ว คือเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพดี และทอดโรตีได้อร่อย มีประโยชน์ต่อผู้บริโภค การใช้เวลาหลังเกษียณและตั้งใจในการทำโรตี ใส่สูตรของตนเองแบบดั้งเดิม ด้วยเนื้อแป้งที่เหนียวนุ่ม ที่เพิ่มเติมคือกลิ่นใบเตย คืออีกหนึ่งรสชาติ ตบท้ายด้วยการโรยด้วยน้ำตาลและนมข้น เพิ่มรสชาติความหอมมันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก็มีรสชาติเดียวเนี่ยค่ะแต่ว่าเราเพิ่มใบเตยเข้าไปโดยใช้น้ำใบเตยสดทำด้วย
โอ้ สูตรนี้
เราจะทำเป็นแบบเป็นโรตีแบบโบราณเลย
อืม
ไม่เหมือนคนอื่นเขาที่ว่าเขาต้องใส่หน้านู้นหน้านี้อะไรเงี้ยไม่เอา
อืม วันหนึ่งนี่ครูทำกี่ก้อนคะจำหน่าย
วันหนึ่งก็ประมาณ400-500
โอ้ นี่หมดทุกวันเลยเหรอคะครู
ก็เป็นบางวันน่ะบางวันน่ะฝนตกอะไรเนี่ยบางวันเราก็ต้องทำเพิ่ม
อืม
เป็นบางวันก็แล้วแต่ลูกค้า
หลังจากครูเกษียณแล้วครูมาทำโรตีรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยมีความสุขที่สุด
<laughs>
รู้เลยว่าสวรรค์มีจริง <laughs> เริ่มเหรอ
มาขายโรตีแบบ
เริ่มทำเลยที่จะทำแป้งเลยอ่ะ
อืม
ตี 4
โอ้
แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆทำนอก
อืม
นวดแป้งนี่คนนี้เขาจะเป็นคนนวดแป้งโดยใช้เครื่อง
ค่ะ อือฮึ อ๋อใช้เครื่องนวด
แล้วก็ มาทำเป็นก้อน แล้วก็มาตีแป้งอย่างนี้
อืม อ๋อ
ตีแป้งอย่างนี้ ไว้เป็น ใส่คอนโดไว้
อืมอันนี้พักให้มันเป็นยังไงคะครู
พักแป้งให้แป้งมันคลายตัวออก
อ๋อ มันทอดแล้วก็จะนิ่ม ตอนนี้คือ
ธรรมดาเนี่ย10 บาท ใส่ไข่20โอ้ ไม่ หลายคนมาเยอะแยะไปหมดแล้ว <laughs> ธรรมดาจะกรอบอร่อยใส่ไข่มันจะนิ่ม บางคนเขาก็จะไม่ชอบ คือลูกค้ามาซื้อแล้วลูกค้าจะไปลงเพจเองไปลงเองหมดเลย ก็เลยคนก็รู้กันทั่ว อย่างทางกรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพเข้ามาปั๊บเขาก็จะปักหมุดมาทางนี้เลย มาตาม Google มาตามแมปเลย มาเองขายมาตั้งแต่เด็กๆนู่นขายมาตั้งแต่เรียนชั้นประถม
ทำไมมันต้องเป็น Amazing ด้วยอะครู
ก็เนี่ยแหละ Amazing เนี่ย เพราะว่ามันเย็นแช่เย็นแล้วมันกรอบไง
แช่เย็นแล้วกรอบเลยต้องเป็นโรตี Amazing
ต้องลองชิมรสชาติดูด้วย
ค่ะ
รสชาติอร่อย
ความเป็น Amazing โรตีครูแคทอยู่ตรงที่เมื่อนำไปแช่เย็นแล้วยิ่งอร่อย จึงเป็นความแปลกใหม่ที่น่ารับประทาน ปัจจุบันโรตีครูแคทเป็นที่รู้จักของหลายคน เพราะมีคนมารับไปหิ้ว และจำหน่ายในเขตพื้นที่ต่างๆ โดยราคาจำหน่ายอยู่หน้าร้านจะอยู่ที่ชิ้นละ 10 บาท ถ้าใส่ไข่จะอยู่ในราคา 20 บาท ปัจจุบันจำหน่ายทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป หรือว่าจนกว่าจะหมด หรือจะโทรสั่งกับครูแคทก่อนได้นะคะ ที่ 089-244-6582 ใครผ่านไปผ่านมาชุมชนตำบลแสลง ก็อย่าลืมแวะชิมโรตีครูแคทกันนะคะ หรือจะซื้อไปฝากใครรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ